เรียกว่าบ้านเราตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ฤดูฝนเต็มตัวแล้วนะคะลุง
ครับ
และสิ่งที่มาพร้อมกับฝนก็คือยุง
ฮะ
อันตรายมากก็คือโดยเฉพาะยุงลายแล้วเดี๋ยวนี้นะคะยุงลายไม่ได้อยู่เฉพาะกะกลางวันแล้ว
ครับ อืม
เขาเข้ากะกลางคืนด้วยละ
อ๋อทำงาน24ชั่วโมง
24 ชั่วโมงแล้วไม่เมื่อก่อนก็ห่วงกันว่ายุงลายจะมาเฉพาะกลางวันกลางคืนไม่เป็นไร
<laughs> ใช่ไหมฮะ ไม่เป็นไรอืมเพราะฉะนั้น
ไม่ได้แล้วนะคะเขาพัฒนาสายพันธุ์กันไปแล้ว
อ๋อ อ๋อครับ
ค่ะเห็นว่าตอนนี้เองเรื่องของไข้เลือดออกก็เยอะ
สงสัยอยู่เซเว่น อยู่ใกล้เซเว่นหรือเปล่า24 ชั่วโมง
<laughs> ก็มีการระบาดเยอะเหมือนกันสำหรับเรื่องของไข้เลือดออกเครือข่ายบางนาเราก็ไม่หยุดนิ่งค่ะลุงคะ
ครับ ฮะ โอ้โหมีกันเยอะเลยครับตอนนี้ป่วยกันไม่ใช่แต่ไข้นี่นะไข้หวัดก็เป็นกันเยอะนะตอนเนี้ย
ค่ะ ใช่ไข้หวัดก็เป็น
ใช่ไหมฮะจะหมด
ค่ะ
ออฟฟิศเราอยู่ละจะหมดที่ทำงานเราอยู่ละสำนักงานเราครับ
<laughs> แต่มาดูเรื่องของยุงลายกันสักนิดนึงลุงคะเครือข่ายบางนาเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยู่นิ่งๆเฉยๆรอให้ยุงมาวางไข่กันอย่างเดียวไม่ได้
ไปเลย ครับ วันนี้ ครับ
นะคะก็ไปร่วมมือกันกับหลายๆหน่วยงานทั้งสำนักอนามัยนะคะกรมควบคุมโรคเนี่ย
อืม ครับอืม
มาช่วยกันดูแลกำจัดลูกน้ำยุงลายแล้วก็ให้ความรู้กับคนในชุมชนนี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะก็ไปที่ชุมชนริมทางด่วนบางนากันนะคะ
ครับ ครับอืม เราไปคุยกับหัวหน้ากลุ่มควบคุมโรคฝ่ายสิ่งแวดล้อมของสำนักงานเขตบางนาดีกว่า
ค่ะคุณลัคนาคำภาคนะคะอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะคุณลัคนาคะ
ใช่ไหมครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเมื่อเช้าไปทำอะไรกับชาวบ้านมาครับ
ค่ะ
อ๋อ เมื่อเช้านะคะ
<laughs> ครับ
ทางเขตแล้วก็สำนักงานเขตบางนานะคะฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลแล้วก็
ครับ
ศูนย์บริการสาธารณสุข 32 มาริจินตามุสิกแล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขในชุมชนนะคะ
ครับ
ก็ร่วมกันดำเนินการก็คือเป็นการป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่เสี่ยงนะคะ
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ ชุมชนที่เราเลือกคือเป็นชุมชนที่
เชิญ
เลือกจากหนึ่งก็คือสถิติไข้เลือดออกเมื่อปีที่แล้วที่ค่อนข้างจะสูงสำหรับชุมชนนี้เนื่องจากสภาพแวดล้อมของเขานะคะซึ่งเป็นชุมชนแออัดนะคะ
สูง ครับ
ค่ะ
เราก็เลยเข้าไปดำเนินการก็คือรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะคะให้กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายโดยใช้หลัก5ปนะคะ
อืม ครับ
5 ป.มีอะไรบ้างคะ
อะไรบ้างฮะ
ค่ะ
ห้าปลอคืออะไรฮะ
5ปก็คือ ปที่หนึ่งคือปปิดนะคะปิดฝาภาชนะนะคะ
ค่ะ
อืมครับ
ที่เราใช้ในการขังน้ำเช่นโอ่งน้ำตุ่มน้ำนะคะ
ค่ะ
อืม
ที่ไม่มีฝาปิดคือป้องกันการวางไข่ของยุงลายนะคะปที่สองก็คือปเปลี่ยนก็คือ แจกันดอกไม้ที่ใช้ไหว้พระอย่างนี้นะคะหรือขวดหรือภาชนะที่เลี้ยงต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะแจกันพลูด่างอะไรอย่างนี้นะคะก็คือเปลี่ยนน้ำในแจกันนะคะทุกๆ7วันนะ
ค่ะ
ครับ
ปต่อไปก็คือปปล่อยนะคะปล่อยก็คือปล่อยปลากินลูกน้ำในอ่างบัวนะคะเช่นปลาหางนกยูงปลาสอดปลาหัวตะกั่วนะคะ
ค่ะ
ในภาชนะที่มันปิดฝาไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม
นะคะปล่อยปลานะคะ ส่วนปอที่สี่ก็คือปอปรับตัวนี้คือปรับปรุงสิ่งแวดล้อมไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายปรับปรุงก็คือการ เก็บขยะต่างๆนะคะไม่ทิ้งเศษภาชนะที่มันแตกอย่างเช่นขวดหรือว่า
อืมฮะ
ซองขนมที่เด็กๆรับประทานหลังจากเลิกเรียนใช่ไหมคะก็ให้เขาทิ้งให้เป็นที่เป็นทาง
ค่ะ
ฮะ
นะคะ
อืม
แล้วทำไมเขตนี้หมู่ชุมชนนี้ถึงไข้เลือดออกเยอะครับ
อันนี้ ด้วยสภาพแวดล้อมชุมชนแออัดใช่ไหมคะก็คือ
ครับ
ใต้ถุนเนี่ยจะมีแบบน้ำขังแล้วก็มีขยะใต้ถุนบ้าน
อืม ครับอืมแล้วเขา
ซึ่งแบบว่าค่ะ
อืมไม่เปล่าฮะเชิญเลยครับ
ค่ะยังขาดอยู่อีกปอหนึ่งก็คือ ปฏิบัติปอที่5ก็คือต้อง
ค่ะ
อืม
ทำเป็นประจำทุกๆ 7 วันหรือทุกๆวันศุกร์นะคะ
ครับ อืม
อืม
ทีนี้
ครับ
ยังมีอีกเพิ่มเข้ามาอีก1ขอซึ่งกระทรวงเพิ่มเข้ามาใช่ไหมคะ1ขอก็คือการขัด
ค่ะ
ภาชนะขังน้ำต่างๆของเรานะคะเพราะว่ายุงเนี่ยวงจรชีวิตของเขาก็ประมาณ1 สัปดาห์นะคะการไขก็คือจะไขไว้ตามขอบภาชนะถ้าเรา
อืม
เปลี่ยนน้ำแต่ว่าเราไม่ขัดขอบภาชนะอย่างนี้ไข่ของยุงเนี่ย
อ๋อครับ อืม
เกาะขอบภาชนะอยู่ก็ยัง
ยังอยู่โอ้
ครับ
จะอยู่อีกพอมีฝนตกมา
อืม
ก็ไข่ก็สามารถ ดำรงชีวิตต่อไปได้
ฮะ ช่วงนี้
นะเขาอยู่ได้เป็นปีนะคะ
ฮะช่วงนี้ในเขตบางนา ระบาดแค่ไหนบ้างครับคนป่วยเป็นไงบ้างครับ
ตรงนี้ เขตบางนานะคะ
ครับ
ผู้ป่วยนะคะอยู่ที่อันดับที่ 14 ของกรุงเทพมหานครในจำนวน 50 เขต
ครับครับ
นะคะ ซึ่งของเราอยู่ในระบาดปานกลางแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับของเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยผู้ป่วยของเรา 99 รายนี่อยู่อันดับ
อืม ครับ
7 ของเขตบางนาแต่
อืม
อืม
ด้วยความห่วงใยของผู้บริหารก็คือผู้ในการเขต นะคะ
ฮะ
ท่าน ห่วงใยก็เลยสั่งด่วนก็คือให้ดำเนินการให้ต่อเนื่องแล้วก็
อืม
เป็นประจำทุกๆอาทิตย์และโดยนโยบายของกรุงเทพมหานครเองก็คือให้ดำเนินการป้องกันโรคล่วงหน้าอยู่แล้วนะคะ
ครับจุดเสี่ยงที่บางนามีชุมชนไหนบ้างครับจะได้ไม่ไป
จุด
ค่ะ <chuckles> จะได้ไปให้คำแนะนำเป็นการ
ไปได้นะคะเพราะว่าไข้ลด
ฮะ
ป้องกัน
ชุมชนไหนฮะ
แล้วนะคะ
ค่ะ
จุดเสี่ยงชุมชนจะ
ชุมชนอะไรบ้างฮะจุดเสี่ยง
ตอนนี้ชุมชนจะไม่ค่อยคือระดับความเสี่ยงเนี่ยจะลดลงแล้วเพราะว่าเรามีอาสาสมัครสาธารณสุขที่ช่วยดำเนินการแต่ว่าจะเป็นในส่วนของ
อืม อ๋อครับ
ที่เป็นชุมอื่นๆที่นอกเหนืออย่างเช่นหมู่บ้านจัดสรรที่อาสาสมัครคือไม่มีเนื่องจากว่าการเข้า
อืม
ในบ้านที่มีรั้วค่อนข้างจะลำบาก
ครับ
อืมค่ะ
ครับอืม
เอาละ
นะคะ
ครับครับ
เดี๋ยวลองไปคุยกับ
ถ้าเป็นชุมชนทั่วไปนี่มีอาสาสมัครที่สามารถช่วยดำเนินการได้อย่างเช่นกรณี
อ่า ฮะ
ป่วยเป็นไข้เลือดออก ถ้ามีโทรเข้ามาแจ้งโดยตรงเลย ก็สามารถดำเนินการให้
ฮะ
ได้รวดเร็วแต่ถ้าบางทีเคสไข้เลือดออก
อืม
อาจจะต้องโรงพยาบาลที่เขาไปรักษาถึงจะรายงานเข้ามา อันนี้ก็จะมีความล่าช้ายังไงก็
ครับ ครับ
ฝากทางรายการขอความร่วมมือโรงพยาบาลต่างๆนะคะ
อ่า
ค่ะ
อืมครับ
โดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ขอความร่วมมือรายงานเข้าระบบรายงานระบาดวิทยาของ
อ๋อครับ
สำนักอนามัยด้วย
ครับ
ค่
นะคะ
ผมครับขอบพระคุณมากนะครับหัวหน้าครับ
ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอีกสายหนึ่งคุยกับประธานชุมชนที่
ครับ เดี๋ยว อืม เดี๋ยวเรา ใช่เดี๋ยว
ลงพื้นที่นิดนึงไหมคะ
ไม่เดี๋ยวเราจะไปดูว่าที่เขาบอกว่า5ปอชาวบ้านทำเปล่า
ทำหรือยัง ลองสอบถามกับประธานชุมชนริมทางด่วนบางนานะคะ
<laughs> ครับ
คุณจำนงหนูพันธ์ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพิธีกรทั้งสองท่านครับ
ครับ
ค่ะคุณจำนงเป็นยังไงบ้าง 5 ป.ที่สำนักงานสาธารณสุขกทมไปแนะนำเนี่ยปฏิบัติกันหรือเปล่าคะ
ก็มีบางส่วนนะครับเพราะว่า
อืม
เหตุผลเพราะว่าเวลาเรามีการประชาสัมพันธ์เนี่ยในเสียงรับสายตามชุมชนเนี่ยเราจะประชาสัมพันธ์ช่วงเช้ากับ
ครับ อืม อืม
ช่วงเย็น
ค่ะ
ครับ
วันนี้เวลาการประชาสัมพันธ์บางทีพี่น้องก็
อืม
ไปทำงานกันแล้ว
ครับ
อืม
บางทีก็ยังไม่กลับจากทำงาน
ครับ
ค่ะ
ครับก็เลยความเข้าใจต่างๆอาจจะ
มีคน ฮะ
ไม่ทั่วถึง
ไม่ทั่วถึงไม่ครบถ้วนนะครับ
ค่ะ
มีคนป่วยไหมที่ชุมชนนี้
มีครับเมื่อ ปลายปีที่แล้วฮะ
อืมฮะ
ค่ะ อาการหนักไหมคะ
แต่ปีนี้ตอนนี้ยังไม่มีใช่ไหมตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีครับ
ระบาดนี้เพราะว่าอะไรฮะไปทำอะไรไว้ไม่
อ๋อ
ทำอะไรหรือเปล่ามันถึงไม่มี
มันคือลักษณะชุมชนผมมันเป็นแต่ก่อนมันเป็นเหมือนกับทุ่งนาสมัยก่อนเขาบอกเป็นหนองน้ำนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้พอชาวบ้านมาบุกรุกอยู่เนี่ยการพัฒนาต่างๆมันก็ไม่มีนะครับ
อืม
แล้วก็ยังไม่ได้รับการรองรับจากเขตบางนานะครับจากสำนักงานเขตยังเป็นชุมชนเถื่อนไว้เนี่ย
อืม ฮะ เออใช่
อ๋อ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ขยะอะไรต่างๆมันก็เยอะแล้วการพัฒนาต่างๆมันก็
อืม
คุณภาพชีวิตมันก็แตกต่างจาก
ครับ
ชุมชนที่เขาจดทะเบียนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วยังไงบ้างวันนี้พอมีสำนักงานสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมต่างๆเข้าไปให้ความรู้อะค่ะชาวบ้านตื่นตัวกันเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ก็ต้องตื่นตัวมากขึ้นเพราะว่า ถ้าติดตามข่าวสารนี่ไข้เลือดออกนี่ถือว่าระบาดเป็นประวัติการณ์นะครับแล้วก็ชาวบ้านก็รู้สึกว่าถ้าเป็นไข้สูงไข้ไม่ลดก็ต้องรีบไปพบแพทย์ผมก็ประชาสัมพันธ์ย้ำตลอดเวลา
ค่ะ
อืม
อืม
ทั้ง คุณภาพของพี่น้องเองแล้วก็ลูกหลานต้องช่วยกันดูแลนะครับ
ครับครับ
อืม
ครับ ฮะขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะก็ให้คำแนะนำกันนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะประธานชุมชนริมทางด่วนบางนานะคะคุณจำนงหนูพันธ์ค่ะก็
อืม
ต้องตื่นตัวมากขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
อยู่นิ่งเฉยกันไม่ได้จริงๆสำหรับเครือข่ายบางนาของเรานะคะอีกท่านหนึ่งแล้วกันนะคะผอ.ศูนย์บริการสาธารณสุข2สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะคะ
<laughs> ครับ
นายแพทย์ธนัท
อืม
พจน์พิสุทธิพงศ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
เดี๋ยวคุณหมอรอแป๊บหนึ่งแต่ว่าคุณหมอกำลังมา
อ๋อ ใครมานะคะ
คุณหมอ
คุณหมอกำลังมา
กำลังมาแต่ว่าปัญหามันก็อยู่ที่ว่าตอนเนี้ย
ค่ะ
มันระบาดขึ้นมามากในเขตของกรุงเทพเนี่ยนะฮะก็เยอะแต่ต่างจังหวัดก็เยอะเหมือนกัน
อา ค่ะ ต่างจังหวัดก็เยอะบอกว่าปีนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากไข้เลือดออกแล้วด้วยนะคะแต่ว่ายอดผู้ป่วยเนี่ยเยอะมากขึ้นด้วย
ต่างจังหวัดก็เยอะ ครับ ตอนนี้เริ่ม ใช่เป็นหมื่นๆคนเลยคนที่รับภาระหนักที่สุดเห็นจะเป็นสาธารณสุขละมั้ง
เออ ค่ะ ใช่
สำนักอนามัยเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับอยู่ในสายแล้ว
ค่ะคุณหมอธนัทพงศ์พจน์พิสุทธิพงศ์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณหมอคะสถานการณ์ไข้เลือดออกเป็นยังไงบ้างณเวลานี้ค่ะในเขตกรุงเทพมหานคร
ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับก็จะเหมือนทั่วประเทศนะครับก็คือตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็คือระบาดนะครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
จนถึงช่วงตอนเนี้ยพอเข้าหน้าฝนเนี่ยก็จะเริ่มระบาดอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ทั่วประเทศเนี่ยข้อมูลประมาณวันที่ 18 มิถุนายนนะครับประมาณป่วยไปประมาณ 43,000 คน
อืม
แล้วก็เสียชีวิตประมาณ 59 รายนะครับ
โอ้ฮะถึงตายเลยนะเนี่ยเป็นไข้เลือดออกเนี่ย
ครับไข้เลือดออกก็เป็นโรคที่ติดเชื้อ
ครับ
เป็นไวรัสแล้วก็ติดผ่านตัวยุงนะฮะยุงลายแล้วก็ อาการเนี่ยก็คือถ้าเป็นแล้วรุนแรงเนี่ยก็จะเสียชีวิตได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ลักษณะอาการคุณหมอคะเป็นยังไงบ้าง
อาการเนี่ยก็จะเหมือนพวกไข้ที่มีอาการติดเชื้ออื่นๆนะครับทีนี้ ไข้เนี่ยลักษณะของไข้เนี่ยจะไม่เหมือนไข้อื่นๆก็คือไข้จะสูงลอยนะฮะส่วนใหญ่ไข้เนี่ยก็จะเลยวันที่2วันที่3ไปแล้วไข้สูงลอยนะครับ
สูงลอยนี่หมายความ
อืม
อุณหภูมิ 38 39ขึ้นไป
ว่าคือ อืม
ครับ
ทานยาลดไข้เช็ดตัวไข้ก็ไม่ลดอะไรเงี้ยนะฮะ
ก็ไม่ลด อืมครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นมากขึ้นเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการเบื่ออาหารอาเจียนทานไม่ได้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นเยอะขึ้นเนี่ยก็จะมีเลือดออกเช่นมีจุดแดงๆเขาเรียกว่าจุดเลือดออกนะฮะตาม
อืม
ค่ะ
ตัว
ครับ
มีเลือดกำเดาไหลแปรงฟันมีเลือดออก
ครับ อืม
อาเจียนเป็นเลือดหรือถ่ายเป็นเลือดอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นเยอะๆมากๆเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
ครับ
ถึงกับว่าช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้
อืม
ทีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเวลารับเชื้อเข้าไปนะครับ
อืม
80% เนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มที่ไม่มีอาการนะครับ
หืม
อืม
ประมาณ 20% นะที่รับเชื้อแล้วถึงจะมีอาการ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ในกลุ่ม
ครับ
20% เนี่ยมีแค่ประมาณ1 ใน 10นะฮะที่ว่าจะ มีอาการรุนแรงแล้วก็ช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับ
อืม
ครับ
อืม
แล้วปีนี้มันระบาด เจ็บเท่าไหร่ฮะ43,000เนี่ยถือว่ามากมากกว่าปกติไหมฮะ
มากกว่าปกติครับก็คือถ้าดูข้อมูลทางระบาดวิทยาเนี่ยเทียบกับประมาณ5ปีย้อนหลังนะครับ
ฮะ อืม
ก็คือตั้งแต่ต้นปีแล้วครับว่าจากมกราไล่มาเรื่อยๆเนี่ยตัวเลขก็สูงกว่า5ปีย้อนหลังมาทุกเดือนเลยฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวเลขเนี่ยมันจะลงไปนิดนึง
เนาะ
สายคุณหมอหลุดไปนะคะแต่ก็เราก็สรุปใจความอย่างนี้ได้ว่า
แต่มันก็ตรงกันคล้ายๆกับที่พูดไงว่ายุงขยัน
ใช่ คือ ยุงขยันทำงานมากขึ้นแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราสามารถป้องกันได้ด้วยหลัก5ป
24 ชั่วโมง ครับ
ไอ้ที่เขาบอกมาก่อนหน้านี้รณรงค์กันทุกปีนะคะ
อืม
คว่ำไหคว่ำถังยางรถยนต์
ครับ
ขยะต่างๆที่มันจะสามารถเป็นจุดที่น้ำไปขังได้เนี่ย
ครับ
กำจัดทุกอย่างให้หมด
ครับแหล่งเพาะพันธุ์นั่นแหละ
เปลี่ยนน้ำต่างๆ
อืม
แค่นั้นนะคะสามารถป้องกันได้ดีที่สุดแล้วก็
ครับ
ถ้าเกิดว่าในชุมชนเนี่ยมันมีเรื่องของ
อืม
คนป่วยเรื่องไข้เลือดออก
ครับ
แจ้งไปที่สาธารณสุขประจำเขตเนี่ยเขามาพ่นยุงให้ได้ด้วยนะคะมาคุยกับคุณหมอต่อค่ะคุณหมอคะ
อืม ครับ ครับคุณหมอครับ
คุณหมอคะ
ครับครับ
ที่เพิ่มขึ้นมากเพราะอะไรฮะ
ค่ะ อืม
เพิ่มขึ้นมากเนี่ยก็คืออย่างช่วงนี้ครับแน่นอนว่ามันช่วงเข้าช่วงหน้าฝนนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝนตกมันก็ต้องมีน้ำขังตามจุดต่างๆใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงที่การคมนาคมเนี่ยค่อนข้างสะดวกใช่ไหมครับ
อืม
คนก็มีการเคลื่อนย้ายไปมานะฮะแล้วก็อุณหภูมิของโลกสภาพแวดล้อมอากาศเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงฝนก็ตก
ครับ หืม
มากขึ้นตกไม่เป็นช่วงฤดูอะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นก็จะ
ครับ
ค่ะ
เห็นว่าตั้งแต่มกรามาเนี่ยต้นปี56เนี่ยก็คือตัวเลขเนี่ย คนจำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกเนี่ยก็คือสูงมาตลอดนะครับ
ครับช่วงนี้
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะช่วงเนี้ยพอเข้าหน้าฝนเนี่ย
ฮะ
มันก็จะเริ่ม ระบาดหนักอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับก็มีไข้เลือดออกกับไข้หวัดใช่ไหมฮะตอนนี้ที่หนักๆเลยเนี่ย
อืม
ใช่ไหมไข้หวัดด้วยใช่ไหม
ก็ ฝนตกก็จะมีพวกกลุ่มไข้หวัดด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่รู้สึกมันรุนแรง
ครับ
มากนะไข้หวัดนั้น
ไข้ เห็นบางคนเนี่ยนะคะติดเชื้อไวรัสที่มีอาการแปลกๆคือมีไข้หลายวันไม่ยอมลดอาการคล้ายๆกับไข้เลือดออกแต่ว่าไม่มีเลือดออกด้วยคุณหมอ
อืม ไม่ลดเลย เออไม่ใช่
จะป้องกันยังไงได้บ้างคะ
อ๋อคืออย่างนี้ครับถ้าลองดูอาการนะครับถ้าประมาณ 2-3 วันไปแล้วทานยาพารานะครับแนะนำก็คือทานแต่ยาพาราเซตามอลนะครับ
ค่ะ
อืม
บางท่านเนี่ยไปซื้อยาตามร้าน
อืม
หรือว่ามีคนอื่นเอายามาให้ทานเนี่ยในกลุ่มของพวกยาแอสไพรินหรือยาอื่นๆเนี่ยก็จะไม่แนะนำให้ทานเพราะว่าถ้าเป็นไข้เลือดออกจริงนะครับแล้วทานพวกยากลุ่มแอสไพรินหรือพวก
ครับ
NSAID เนี่ย ทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเกิดอาการว่าเลือดมันออกไม่หยุดอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ครับแล้ว
ครับ
อืม
ก็ต้องลองสังเกตอาการนะครับถ้า 2-3 วันทานยาแล้วไข้ก็ยังไม่ลด
ฮะ
อาการดูไม่ดีเด็กเล็กๆจะดูง่ายนิดนึงก็คือว่าคือเขาจะพูดไม่ได้ใช่ไหมฮะก็
ฮะ
ค่ะ
สังเกตว่าเขาซึมลงไม่ยอมทานอาหารอะไรเงี้ยนะฮะค
อ
ครับ
ืม
ือไม่ต้องรอถึงแบบว่ามีจุดหรือเลือดออกนะครับ
อืม
ค่ะ
เอาดูเรื่องไข้อย่างเดียวก็พอนะฮะถ้าไข้ไม่ลงเด็กเล็กๆคือไม่ยอมทานเนี่ยก็ต้องพามาพบแพทย์นะฮะ
ครับ อืม ฮะ
ครับ
ค่ะเออ
ฮะเขตบางนาจะ หนักไหมฮะ คนบางนาเนี่ย
เขตบางนาเนี่ยของเราตอนนี้ ตัวเลขเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับ ยอดเนี่ยผู้ป่วยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ103รายนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้านับทั้งกรุงเทพมหานครเนี่ยเราอยู่อันดับที่14
ฮะ
อืม
นะครับแล้วก็ของเราเนี่ยในกทมเองเนี่ย
ครับ
เพิ่งมีเสียชีวิตไปแค่รายเดียวนะครับในเขตบางนาก็ยังไม่มีนะครับครับ
ค่ะ
อืมครับครับ
อืมอาค่ะ
ก็ถือว่าอันดับ14ของเราก็ระดับ
หลังจาก
ครับ
ถือว่าระบาดอยู่ในระดับปานกลางนะครับ
ครับแหล่งที่เพาะพันธุ์มากๆของเขตบางนานี่เห็นบอกเป็นยางรถยนต์เป็นอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมไม่ใช่แต่บ้านอย่างเดียว
ค่ะ อืม
ในสิ่งแวดล้อมนี่เป็นได้หมดเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
คือลักษณะของยุงเนี่ยเขาจะชอบน้ำสะอาดน้ำนิ่งๆน้ำที่มันไม่เคลื่อนไหวนะครับแล้วก็จะวางไข่แล้วก็แพร่พันธุ์นะครับ
ครับ อืม ครับ
อืม
ก็คือภาชนะอะไรที่มันขังน้ำได้หมดนะครับ
ครับ อืมครับ
ทั้งนอกบ้านทั้งในบ้านเนี่ย
อืม
ก็ต้องช่วยกันนะครับซึ่ง
ครับ
วันนี้เองเนี่ยทางศูนย์บริการสาธารณสุขสาย2ร่วมกับสำนักงานเขตบางนานะครับแล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขแล้วก็ไปรณรงค์กันเรื่องไข้เลือดออกในชุมชนริมทางด่วน
อืม
นะครับโดย
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราก็ใช้มาตรการ5ป
ครับ
1ขนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
ว่างๆก็มาชุมชนเนชั่นบ้างนะครับ
อ๋อ
ไม่อยากป่วย <laughs> ไม่อยากป่วย
ได้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณนะ
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณ
ครับ
อืม
หมอธนัทนะคะ
ครับ
เป็นผอ.ศูนย์บริการสาธารณสุข2สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครก็เน้นย้ำกันนะคะก็ต้องดูแลตัวเองดูแลชุมชนกันด้วยนะคะ
ครับ ใช่ 100 กว่ารายแล้ว
ใช่เฉพาะบางนานะ103 ราย
เฉพาะเขต บางนาแค่เนี้ย100 กว่าแล้วอ่ะอืม
ค่ะ ทั่วกรุงเทพก็หลายร้อยรายแล้วเหมือนกันแล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วด้วยถ้ารวมทั้งประเทศนี้ตอนนี้59คน
ครับ 43,000ที่ป่วยอยู่
40,000 ที่ป่วยอยู่แล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว 59คนสำหรับโรคไข้เลือดออกด้วย
ฮะเสียชีวิตไป 59 ครับ
ระวังกันให้ดีออกกำลังกาย
ครับ
นะคะแล้วก็กำจัดแหล่งลูกน้ำยุงลายต่างๆให้เรียบร้อยตามคำแนะนำ
ครับ
นะคะ แต่มีอีกคนนึงเขาก็เขียนจดหมายมาหาลุงไหมคนนี้
ทำไมฮะ ว่า เรื่องไหน
เขามีเรื่องร้องเรียนมาถึงลุงอยากขอความช่วยเหลือลุงหน่อย
โอ้เรื่องนี้เรื่องต่อไปนะฮะต้องรอฟังเลยถ้าอยากถามเหมือนกันถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงเดี๋ยวเราจะให้ฟังดูนะฮะ
แต่เดี๋ยวไป ช่วงหน้า เดี๋ยวมาติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
ครับ